พวกเราชาว ACC ตั้งใจมาช่วยกันพัฒนาศาสนสถาน ให้พื้นที่ภายในวัด สะอาดเป็นระเบียบ พร้อมใช้งาน เพื่อให้ชุมชนได้มีวัดสวยๆ ไว้พักใจ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืองานนี้ No One Man Show นะคะ เพราะเราเน้นความสามัคคี ไม่ว่าจะตำแหน่งไหน แผนกอะไร วันนี้เราคือทีมเดียวกันค่ะ การทำงานเป็นทีมในวันนี้ทำให้เราได้คุยกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น บางคนปกติติดต่องานกันผ่านแค่อีเมล วันนี้ได้มาช่วยกันหิ้วถังขยะซะงั้น นี่แหละค่ะ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และเหนียวแน่นด้วยเหงื่อ เรียกว่าขัดจนพื้นเงา จนยุงเกาะแล้วลื่นหัวแตกกันไปเลย เห็นรอยยิ้มเปื้อนเหงื่อแบบนี้ บอกเลยว่างานหนักแค่ไหน ชาว ACC ก็สู้ตาย แต่ถ้ามีของว่างมาเสิร์ฟด้วย จะสู้ตายกว่านี้อีกค่ะ ถึงเวลามาเติมแรงใจกันบ้างค่ะ กับช่วงเวลาแห่งการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม พวกเราได้ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระ และที่สำคัญคือการฟังธรรม นอกจากวัดจะสะอาด สังคมจะน่าอยู่ สิ่งที่พวกเราได้กลับไปเต็มๆ คือ ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำดี และรู้สึกผูกพันกับองค์กรที่น่ารักแบบนี้มากขึ้น ไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ ACC จิตดีวิถีบุญ สวัสดีค่ะ
บริษัท เอเชียนเคมิคอล จำกัด โครงการด้านสิ่งแวดล้อม ACC Go Green รวมพลังจิตอาสา เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน